สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารีวิวนี่ครับสวนน้อยนาสวน ฝรั่ง มาลองสปริงเกอร์ใหม่ครับ มันไม่ยังไม่ค่อยแรงได้ดังใจครับเดี๋ยวต้องทำวาล์ววาล์วที่หัวร่องครับเราจะเอาร่องไหนให้ ชุ่มฉ่ำแล้วก็เปิดทีละวาล์วครับ อันนี้ผมแบบเปิดทุกหัวเลยครับมัน ไม่ค่อยแรงเท่า พิกัด แต่ก็โอเคนะครับ นะครับ ทั้งหมดมันยี่สิบกว่าหัวเปิดหมดเลยครับ <laughs> เปิดหมดทีนี้ มันก็จะมีหัวที่ค่อยครับหัว รู้สึกว่าหัวแรกๆจะค่อยครับมาหัวสุดท้ายจะแรง หัวสุดท้ายนี่จะแรงครับ หัวแรกๆรู้สึกจะค่อย นี่ครับโอ้โหจะให้มันลด ต้นมันไม่ยอม <laughs> ลดเลยครับมันลดแต่ในร่องครับเนี่ย ดูในร่องน้ำขังเลยครับกระต้นยังไม่ค่อยมีน้ำเลยครับ ทั้งรดทั้งฉีดเลยครับตอนนี้ ผมเลิกงานมาครับเลยเข้าสวนครับ เราก็มีความสุขกับได้ทำเกษตรครับ สุกๆดิบๆครับขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ยังว่าเราปีแรกสองปีแรกเราต้องกัดฟันครับ รอผลผลิตภายภาคหน้า โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวรดน้ำฝรั่งต่อนะครับฉีดด้วยครับนี่ครับ จะเก็บหลายรุ่นนะครับแต่ว่ามันยัง ไม่ค่อยได้ดังใจครับบางที ผมเด็ดทิ้งหมดครับ อันนี้น้ำประปาครับทั้งน้ำบ่อน้ำประปาครับโอเคครับผมสวัสดีครับ